สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากลทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับผมองค์อาจธรรมนิธาครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับเดินทางมายังจุดที่มาถึงแล้วก็โอ้ใจสว่างบริสุทธิ์จังเลยนะครับอยากจะนั่งสมาธิจังเลยมาที่นี่แล้วอากาศดีมากเลยครับต้นไม้ก็ร่มรื่นเหมือนกับธรรมอุทยานนะครับเป็นสวนป่าธรรมชาติตรงนั้นก็น้ำใส เย็นสบายนะครับ ท่านใดที่เคยเดินทางมาที่นี่แล้วก็คงจะปลื้มแล้วก็อยากจะมาบ่อยๆใช่ไหมครับท่านใดยังไม่ได้เดินทางมาเรียนเชิญนะครับนั่นคืออุโบสถวัดพระธรรมกายนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีสถานที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นประธานของวัดแล้วก็เป็นสถานที่ที่คณะสงฆ์จะลงปาติโมกข์นะครับแล้วก็มีพิธีอุปสมบทให้กำเนิดธรรมทายาทที่นี่นั่นเองคุณผู้ชมครับจะกล่าวไปแล้ววัดพระธรรมกายนั้นได้สร้างขึ้นมาก็ได้หลักความดีสากลห้าประการนะครับไม่ว่าจะเป็นความสะอาดความเป็นระเบียบความสุภาพนุ่มนวลตรงต่อเวลาแล้วก็เรื่องของสมาธิโดยมีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงได้เมตตาแนะนำแนวทางแล้วก็พร่ำสอนคอยตอกย้ำให้ลูกศิษย์หลานศิษย์นั้นได้ยึดถือปฏิบัตินะครับมาถึงปัจจุบันแล้ววันนี้นะน่าปลื้มใจครับเพราะมีกิจกรรมของหมู่คณะกลุ่มหนึ่งที่มาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมคุณยายตรงนี้ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับมาณจุดตรงนี้ซึ่งเป็นดินแดนปฐมฤกษ์การก่อกำเนิดวัดพระธรรมกายขึ้นมาก็นึกน้อมถึงมหาปูชนียาจารย์นะครับโดยเฉพาะคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายที่ท่านได้ขุดดินก้อนแรกแล้วก็สถาปนาวัดพระธรรมกายให้เรานั้นได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญมาสร้างบารมี พร้อมกับคุณยายยังได้เมตตาให้แนวทางให้โอวาทในการร่วมกันสั่งสมบุญและสร้างบารมีรวมถึงรักษาวัดรักษาพระศาสนาด้วยนะครับที่เรารู้จักกันในนามของวัฒนธรรมคุณยายหรือว่าความดีสากลที่เราได้น้อมมาสู่การปฏิบัติทั้งห้าประการนั่นเองครับณจุดตรงนี้เองนะครับผมได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์นะครับที่ท่านกำลังนำหมู่คณะนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาหรือว่ายอดกัลยาณมิตรมีกันทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็มาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมคุณยายณดินแดนจุดตรงนี้ในนามของโครงการวีธรรมโยธาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับผมได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์บุญธรรมบุญยธรรมโมนะครับซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นรองผู้อำนวยการสำนักสาธารณูปการฝ่ายอาคารสถานที่แล้วก็ยังเมตตานะครับเป็นประธานที่ปรึกษาของโครงการวีธรรมโยธาให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ครับเจริญพร
สาธุครับ โอ้พระอาจารย์ครับวันนี้หมู่คณะมากันคึกคักเลยนะครับเรียกว่ามาช่วยกันสร้างสรรค์ความสะอาดความสว่างให้เกิดขึ้นกับอุโบสถของวัดพระธรรมกายพระอาจารย์ครับวันนี้ผมขออนุญาตมาตามติดอินไซต์เจาะลึกเกี่ยวกับโครงการวีธรรมโยธาก่อนนะครับ มาที่คำถามแรกว่า
เจริญพร
ธรรมโยธานี่แปลว่าอะไรครับพระอาจารย์ครับ
โดยหลักการแล้วธรรมโยธาเนี่ย จริงๆแล้วก็คือถ้าถ้าแปลโดยตรงตัวก็ธรรมะก็แปลว่าความดีหรือว่าความสว่างความสะอาดหรือความสงบนั่นเองแต่ว่าโยธาเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิสังขรณ์ก่อสร้างถ้าแปลกันให้มันสวยหรูก็อาจจะเป็นการก่อสร้าง
ครับ
ด้วยหลักของความดี
ครับ
หรือจริงๆก็คือก่อสร้างทั้งภายนอกก็เป็นอาคารสถานที่เอาไว้เพื่อปฏิบัติ ศาสนกิจหรือว่าปฏิบัติธรรมของของสาธุชน
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือปฏิบัติเพื่อให้ตัวของเราเนี่ย เ, เกิดความสะอาดสงบ แล้วก็ หยุดนิ่งจนกระทั่งไปที่สุดแห่งธรรมตามเป้าหมายหรือมโนปฏิทาน
สาธุ
นั้นธรรมโยธาก็เป็นประการราชนีนะ
ครับแล้วมีคำว่าวีข้างหน้านี่คืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
คือ V เนี่ยสืบเนื่องมาจาก V Star นะเด็กดี V Star หรือว่า
อ๋อ
วีเก๋วีไกด์วีวีเชียร์อะไรต่างๆ
พี่พี่วีทั้งหลายใช่ไหมครับ
พี่พี่วีทั้งหลายเราก็เลยขอเป็นวีมั่งเป็นวีธรรมโยธาหรือจริงๆก็คือ
อ๋อ
volunteer ก็คืออาสาสมัครหรือจิตอาสานั่นเอง คือมองถึง การที่เรามา ร่วมกันอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเป็นอาสาสมัคร สมัครหัวใจหรือสมัครใจมาแล้วก็นำกายของตัวเองมาเนี่ยเพื่อเพื่อมาเข้าสู่ขบวนการของวี
ครับผม
หรือ volunteer ธรรมโยธานั่นเอง
สาธุครับ เรียกว่าเป็นอาสาสมัครระดับโลก แล้วก็เป็นอาสาสมัครที่จะช่วยกันดูแลรักษาสมบัติพระศาสนาให้สว่างบริสุทธิ์ พระอาจารย์ได้ใช้แนวคิดหรือว่าแนวทางของการสร้างวัดหรือว่าของครูบาอาจารย์ที่ให้ไว้อย่างไรในการเริ่มต้นกิจกรรมนี้ครับ
ก็โดยหลักการแล้วเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์หลวงพ่อทัตตะของเราท่านก็ให้ตรวจวัดนะนะแล้วก็ดูกันไปทั่วแล้วท่านก็จะพูดถึงเรื่องว่า วัดของเราเนี่ย สร้างมา จริงๆท่านก็บอกว่าว่าสร้างว่ายากแล้ว
ครับ
แต่ว่าการดูแลรักษาเนี่ยยากยิ่งกว่าดังนั้นเนี่ยในยุคของคุณยายท่านก็จะพากันมาดูแลความสะอาด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของต้นไม้ต้นหญ้าอะไรต่างๆที่มันแซมที่ตามตามความดีสากลข้อที่ว่าสะอาดใช่ไหม
ครับ
คือสะอาดของท่านแปลว่าเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบ นะไม่ไม่ มีสิ่งแปลกปลอม
ครับ
นั้นวีวีธรรมโยธาเนี่ยก็เลยมองตรงดำริที่ท่านให้ไว้แล้วก็ไปมองถึงตอนมโนปฏิทาน ของคุณยายกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพร้อมหมู่คณะที่รุ่นบุกเบิก
ครับ
พื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เนี่ย โดยหลักการที่ว่าท่านจะสร้างวัดเนี่ยให้เป็นวัด สร้างคนให้เป็นคนดีใช่ไหมแล้วก็สร้างพระให้เป็นพระแท้
ครับ
นั้นก็เลยเริ่มทีแรกเนี่ยเริ่มโครงการรักวัด รักเราแล้วก็รักโลก
อ๋อ
อ่าเริ่มต้นต้นทีนี้
รักนี่คือรักสบกลันรักษานั่นใช่ไหมครับ
รักสบกลันใช่ใช่ใช่รักษา
รักวัด
รักวัด
รักเรา
รักเรานี่หมายถึงมีสบกลันคือรักษาตัวเราก็คือรักษา
อ๋อรักษาตัวเรา
ตัวเราให้อยู่ในเส้นทางของพระนิพพานเส้นทางของการสั่งสมบุญนอกจากเราจะมารุยช่วยกันสร้างในเริ่มต้นอาจจะในเริ่มจากการเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ ครับ
อาจจะมาเป็นผู้ที่บริจาค
ครับ
ปัจจัยใช่ไหม วันนี้ก็เลยมามองว่าน่าจะเอาหัวใจ ไม่ใช่ปัจจัยละปัจจัยก็ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญกระทงกฐินอะไรก็ว่าไปแล้วแต่กุศลศรัทธาตามแต่ที่จะสร้าง
ครับ ซึ่ง ซึ่งแต่ละท่านก็มีศรัทธาเรื่องนี้เต็มที่กันอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้องแต่ครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องการปัจจัยนะแต่ต้องการหัวใจมาสืบสานวัฒนธรรมของท่านซึ่งสิ่งเหล่านี้เรามองว่ามันมันลืมเลือนแล้วมันก็หายเราน่าจะเริ่มกลับเข้ามาแล้วก็ทุกคนก็จะเริ่มจริงๆเริ่มต้นเนี่ยด้วยคนสิบกว่าคนเอง
ครับผม ครับ ครับ
สิบกว่าคน ก็เริ่มทำแรกๆก็อาจจะมาถอนหญ้าแห้วหมูก็จะมีคำถามมากมายนะว่าหญ้าแห้วหมูคืออะไรอะไรเงี้ย
หญ้า หญ้าที่อยู่ตรงนี้เรียกหญ้าหญ้าแห้วหมูเหรอครับ
ใช่ใช่ หญ้าแห้วหมูที่มันแซมเนี่ยก็คือความสะอาดของหลวงพ่อใช่ไหม
ครับ
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมนั้นหญ้าแห้วหมูคือสิ่งที่แปลกปลอมจากหญ้าใช่ไหม
อ๋อ
ก็บอกเขาไปว่าจริงๆหญ้าแห้วก็คือถูกคุณโยมถอนแบบหมูหมูเลยถอนแล้วมันก็รู้สึกถึงความแห้วไปเลยอะไรประมาณนั้น
<laughs> หญ้าแห้วเลยเจอความดีสากลความสะอาดเข้าไปครับ
อืมคือ ใช่ใช่ คือโครงการแรกนี่เขาใช้ชื่อว่าโครงการเด็ดที่ยอดดินแล้วก็สว่างที่ยอดดาวก็ก็คึกคักกันประมาณนั้น
โอ้เด็ดที่ยอดดิน
เด็ดที่ยอดดินเริ่มที่ยอดดินแต่ว่าไปสว่างในกลางใจของเราเนี่ยอืมก็ประมาณที่ว่าก็ช่วยกันทำด้วยไม่กี่คนเอง
สว่าง อ๋อ ครับผม
ก็ค่อยๆเริ่มมาเริ่มต้นในรู้สึกสิบกว่าคนแต่ปัจจุบันนี้ครั้งที่แปดเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ถอนหญ้า ทำความสะอาดสุขาภิมานตอนนี้จะเน้นอยู่ในที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ก่อน
ครับ
ปลูกฝังก่อนแล้วก็ กวาดใบไม้เติมบำบัดน้ำนะที่เราเห็นบำบัดน้ำ
อ๋อ คุณเอ็มอะครับ
คุณเอ็ม ใช้ชื่อว่าบำบัดคุณเอ็ม
<laughs> คุณเอ็ม <chuckles>
คุณเอ็มก็คือคุณ ที่มี M M ก็คือ million ประมาณนั้นอะไรมันก็บอกเขาแบบนั้นไม่ได้หมายถึงว่า
<laughs>
อี เอ็มประมาณใช่ไหม
สาธุ คือคุณผู้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงก็คือน้ำ
อ่า
อี เอ็ม นะครับแต่เราจะเรียกกันว่าคุณเอ็มเพราะว่าเทไปที่ไหนเนี่ยรวยสว่างที่นั่นเลยนะครับ
น้ำอี เอ็ม อ่าเพื่อ อืม จริงๆก็ประสิทธิผลของการเกิดที่จากใจของเขาเทลงไปเนี่ยนะน้ำปัจจุบันของเรานี่ปรับสภาพดีเหมาะอย่างยิ่งสำหรับมานั่งประพฤติปฏิบัติธรรมสมัยก่อนนี่น้ำนี่ยังจะไม่ค่อยสะอาดมากนักเพราะว่ายังยังยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
ครับ อืม อ๋อ เนี่ยรัก เอ่อ รัก
รักวัด
รักวัด รักเรา แล้วสุดท้ายก็รักโลกด้วย
รักโลกใช่รักโลกไม่ใช่รักโรคโรคโรคที่ป่วยนะ
อ๋อ โรคภัยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่โลกของเราเออเรามองว่าไอ้
โลกใบนี้
global warming อะไรทั้งหลายเนี่ยนะจริงๆแล้วมันเกิดจากความร้อนของใจคนมากกว่าหาใช่โลกมันร้อนไหมใช่ไหมนั้นเราจึงรักโลกซะ
ครับ ครับ อืม
รักโลกก็คือรักเราเราก่อนเริ่มต้นที่เราโดยการที่เรามาฟื้นฟูวัฒนธรรมใจสบายใจใสทำอะไรก็สำเร็จตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้นัยยะเอาไว้ถูกไหม
ครับผม
อืม
นี่ก็เรียกว่าตั้งแต่ มาดูแล เอ่อ เก็บสิ่งแปลกปลอมที่ปนอยู่กับหญ้านะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเทอี เอ่อ คุณเอ็มนะฮะให้น้ำใสสว่าง
คุณเอ็มคุณเอ็ม
มาร่วมกันขัดวิมาน
ขัดวิมานสุขาภิมาน
แล้วก็คงมีอีกหลายๆกิจกรรมเลยใช่ไหมฮะที่เกิดขึ้น
เอ่อมีไปทำเอ่อ น้ำยาซักผ้าบวชแสนก็คือใช้คุณเอ็มนี่แหละ
อ๋อ เหรอครับ
ที่อ่าคุณเอ็มแล้วก็ผสมผสมเป็นน้ำยาซักผ้าผ้าจีวรเพราะเราให้นัยยะว่าการเอ่อทำความสะอาดจีวรเนี่ยเปรียบเสมือนการทำความสะอาดธงชัยพระอรหันต์ถูกไหม
ครับ
แล้วบวชเป็นแสนโอ้โหองค์ละสองผืนก็เนาะปีหนึ่งก็
อืม โหนี่บุญพิเศษมากเลยนะครับ
พรรษาหนึ่ง บุญพิเศษ ก็สนุกสนานก็ทุกคนมาด้วยหัวใจจริง
จำนวนผู้ร่วมกิจกรรมมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ๆมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมา ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดชื่อว่าครั้งที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่าง
ครับ
ก็คือเริ่มเข้าพรรษาอันนี้การเข้าพรรษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราก็จะมีการถวายโคมประทีป งานนี้เราก็เลยมาเตรียมหล่อโคมประทีปจริงๆเดือนหนึ่งในเข้าพรรษาจะมีครั้งเดือนละครั้ง
ครับ
นั้นสามเดือนเนี่ยจะมีทั้งหมดสามครั้งในการหล่อประทีป
ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งครั้งเหรอครับเหลืออีกสองครั้ง
หนึ่งครั้ง ครั้งครั้งอ่าเหลืออีกสองครั้ง
โอ้โห อันนี้
เพื่อเตรียมงานมาฆะนะครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดครั้งนี้ครั้งที่แปดก็เลยมามาทำความสะอาดนะโบสถ์
วันนี้มีภาระโอ้โอ้โหคนเต็มเลยครับ <laughs> แวบเดียวเองเมื่อกี้หันไปตอนนี้กำลังขมักเขม้นเช็ดระเบียงโบสถ์เหรอครับพระอาจารย์ครับ
อ่า ใช่ใช่ถ้าเช็ดระเบียงโบสถ์
โอ
ซึ่งซึ่งให้มีส่วนร่วมในการ
้
มาทำความสะอาดสถานที่
ครับ
กำเนิดของกุลบุตรหรือว่าสถานที่ทำพิธีกรรมของพุทธศาสนาเป็นเป็นหลักของเรียกว่า สถานที่สำคัญพุทธาวาสนะในในปฏิรูปประเทศสี่นะฉะนั้นฉะนั้น
ครับ ครับอาวาสเป็นที่สบายนะครับ
อาวาสเป็นที่สบายสถานที่ของเราจะได้สะอาดสว่างแล้วก็สงบ
ว้าว
นั่งตรงไหนยืนตรงไหนมองตรงไหนก็น้อมนำไปสู่ความสะอาดความสว่างแล้วก็ความสงบทุกที่
ครับแต่ละท่านมีผ้าสว่างมาด้วยนะครับ
นะ นะ
โอ้แล้วก็มีขันมีถังน้ำนะครับและที่สำคัญคือทำกันเป็นทีม
ทำเป็นทีม
ครับ
คือหัวใจของการทำงานของเรานี่เน้นที่สุดคือการทำงานเป็นทีมสำเร็จได้ด้วยทีมไม่ใช่ นะตัวใครตัวคนนั้น
ครับ
ถ้าตัวใครตัวคนนั้นต้อง ทำได้เหมือนกันเช่นเอาใจไปหยุดที่ศูนย์กลางกายของวิเวกอ่าปีกวิเวกด้วยตัวของตัวเองแต่ถ้าเป็นงานเป็นส่วนรวมหรืออะไรเป็นทีมแล้วมันจะสนุกแล้วมันจะเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์อยู่แล้วใช่ไหม
วิเวก ครับ ครับ
การมาทำเป็นทีมมันก็สนุกสนุกแล้วก็มันก็เหมือนกับมีการต่อยอดกันไปเรื่อยๆมีการตามมีการติดตามซึ่งหลายๆคนเคยถามมานะว่ารู้ข่าวไหมเขาก็รู้ข่าวจากโซเชียลจาก Facebook มั่งจากอะไรบ้างเขาต่อต่อกันมาแล้วไม่ได้เกณฑ์มาเลย นะมาด้วยหัวใจ
ตอนนี้ช่องทางการสื่อสารของทีมงานใช้โซเชียลผ่านช่องทาง Facebook เหรอครับ
เอ่อ อ่าช่อง มี Facebook ชื่อว่า
ครับ
วี ธรรมโยธา
V ธรรมโยธาถ้าตอนนี้คีย์เข้าไปก็จะเจอกิจกรรมเลยใช่ไหมครับ
อ่า วีธรรมโยธา อ่าใช่เจอเลย
V ธรรมโยธา
วี ธรรมโยธาหรือไม่ก็เป็น เพจเพจของของของไลน์
ครับ
อ่าเป็นเพจ ธรรมโยธา
อ๋อก็สามารถที่จะแอดมาเป็นเพื่อนกันได้
อ่านะ ใช่ ใช่แล้วก็มี ไอ ดี โค้ดอะไรต่างๆเขาจะมีการตั้งบูธอยู่ประมาณต้นเดือนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เอาไลน์ของเราไปทาบปุ๊บเดี๋ยวเพจธรรมโยธาก็ขึ้นมาเลยตอนนี้มียอดของเพจที่เขาเฝ้าติดตามอยู่ในประมาณ สองพัน เกือบ สามพัน แล้ว
โอ
อืมป้ระมาณสามพัน
เหรอครับตอนนี้ครั้งที่แปดแล้วครับพระอาจารย์เอ่อพระอาจารย์จัดกิจกรรมวีธรรมโยธาอย่างนี้ความถี่ระยะเวลาเป็นอย่างไรครับ
ซึ่งเขา ครั้งที่แปด ก็เดือนหนึ่งประมาณสองครั้ง
สองครั้งก็แปลว่าตอนนี้สี่เดือนผ่านมา
อ่ามี อ่ามีอ่าก่อนต้นเดือนหนึ่งครั้ง
ครับ
เสาร์ต้นเดือนหนึ่งครั้ง
ครับ
นะเสาร์ต้นเดือนแล้วก็เสาร์ที่ที่สามใช่ไหม
เสาร์ที่สามของเดือนก็แปลว่าเว้นหนึ่งอาทิตย์
สามที่ หนึ่งหนึ่งสัปดาห์
แปลว่ากิจกรรมจะจัดต่อเนื่องก็คือเสาร์ต้นเดือนกับเสาร์ที่สามของเดือนนะครับ
เสาร์ ถูกถูกถูก
และครั้งต่อไปมีวางแผนหรือยังครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มีแล้วก็คือครั้งต่อไปนี่เสาร์ต้นเดือนก็ ไปหล่อประทีป
โอ
ใช่ไหม้ไปหล่อประทีปที่
นี่ครั้งที่สองจากสาม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าพลาดครั้งนี้ก็เหลือครั้งสุดท้ายแต่ถ้ามาครั้งนี้ก็ยังได้อีกสองครั้งเหรอครับ
ครั้งสุดท้าย ได้อีกสองครั้ง
ประทีปนี้คือทั้งลานธรรมในวัน
ทั้งลานธรรมเลย
เหรอครับ
คือนโยบายที่หลวงพี่ คุยกับเขานะก็คือมองว่านอกจากเราเคยมาเบิกบานมีความปลื้มปิติในการมาจุด ในวันงานมาฆบูชาทุกปีเนี่ยวันนี้เราลงมือมาทำด้วยมือของเราเอง แล้วก็จะได้รู้ว่าคนคนที่มาจุดอย่างเดียวแล้วมีความปลื้มเนี่ยเขาเป็นยังไงแต่เรามาทำเนี่ย จะปลื้มกว่าไหม
สาธุต้องทดลองด้วยตัวเองนะครับ
นี่ ต้องทดลองด้วยตัวเอง ไม่เชื่อนะจริงๆอย่าลบหลู่ต้องลองมา ต้องลองมาทำดูเออ
<laughs> ไม่เชื่อไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องลองมาทำดู
ต้องมาสู่เส้นทางนี้แล้วจะรู้ว่าเป็นอย่างไร
วันจุดเนี่ยจะมีความปลื้มและปิติอีกอย่างหนึ่งนอกจากปลื้มปิติจากการที่เราทำด้วยมือของเราแล้วยังมีส่วนในการที่ทำให้คนอื่นเขาปลื้มด้วยเพราะว่าเขามาจุดแล้วเขาปลื้มใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วการจุดประทีปมันมีอานิสงส์มากขนาดไหน
ครับ เราเป็นคือแสงสว่างเนี่ยจุดให้ประกายขึ้นเนี่ยเราก็สว่างไปด้วยแต่ถ้าเราเป็นจุดเริ่มต้นของแสงสว่างทั้งหมด
อืม ถูกต้อง โอ้โห
โอ้โหนะผมพูดโอ้โหขนลุกเลยครับอาจารย์ครับ
พูดถึงนะ พูดถึงว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทำบุญด้วยประทีป ก็ไม่สามารถเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่านี่นี่เรายิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิ
นี่นะ สาธุครับ
เพราะเราจะมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สาธุครับ
นะ
ท้ายสุดนี้พระอาจารย์อยากจะเชิญชวนสาธุชนที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้มาร่วมกิจกรรมกับวีธรรมโยธาอย่างไรบ้างครับ
ก็ง่ายๆสั้นๆมาที่วัดได้ที่เรารักวัด รักเรา รักโลก ดังนั้นเนี่ยมาตรงนี้ไม่ต้องการปัจจัยที่จะมาร่วมอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าก็ยังไงก็มีค่ารถมาเขายังโอเคนะ <laughs> แต่เขาก็จะมีทีมมีการนำรถนำอะไรกันมาอยู่แต่สังเกตว่ามีรถบัสมีรถส่วนตัวมีอะไรก็ว่ากันมาเขามาเป็นทีมใช่
เห็นบางท่านก็มาเป็นเจ้าภาพ เอ่อเลี้ยงน้ำปานะ
ใช่ ใช่ใช่
มาเหมือนเหมือนมา
มีขนม
ร่วมกันเป็นอาสาสมัครกันนะครับ
ค่ะ ถูกถูก
ครับ
มีมีขนมก็ขนมมามีน้ำดื่มก็เอาน้ำดื่มมารวมกันเหมือนทำงานเป็นทีมเหมือนกับ มีใจของ เขาเรียกว่า
จิตอาสา
มี มีจิตอาสามีเรามีกันและกันอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ ครับ
ให้ให้ให้เราก้าวเข้ามาตรงนี้ก็เชิญชวน ผู้มีบุญทุกท่านนะ มาร่วมเป็นวีธรรมโยธา ด้วยกันมาสืบสานวัฒนธรรมของคุณยายมาทำมโนปฏิทานสร้างวัด นะให้เป็นวัดสร้างคนให้เป็นคนดีแล้วก็สร้างพระให้เป็นพระแท้ด้วยง่ายๆหลักการง่ายๆมาร่วม ทีมกันด้วย ร่างกายของเราแต่มีผลต่อหัวใจ ที่เรียกว่าด้านจิตภาพนะของเรา
ครับ
จะได้สะอาดสว่างและก็สงบตามมโนปฏิทานที่เราเข้ามาสู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ครับ มีกำหนดอายุเพศวัยอย่างไรบ้างไหมครับพระอาจารย์ครับ
ที่ผ่านมาก็ เดินได้นะตั้งแต่เริ่มเดินได้ที่ที่ยังไม่อดนมนี่ยังไม่เห็นแต่ตั้งแต่วิ่งตัวเล็กๆอ่า
<laughs> อ๋อยังไม่เห็น อ๋ออ๋อโอ้โหนี่ตัวเล็กๆก็ยังมาเลยนะ
ใช่เออเคยเคยถามโยมอยู่คนหนึ่งวันนี้เองเขาบอกเคยวัดเคยมาวัดตั้งแต่อายุเจ็ดขวบปัจจุบันนี้ก็ห้าสิบกว่าละสี่สิบกว่าหรือห้าสิบกว่าประมาณนี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็ทุกเพศทุกวัย
ครับ
ธรรมะจะสว่างไสวไม่เลือกเพศไม่เลือกวรรณะนะ
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยมาเหอะมามาเพศไหนก็สุขใสเพศนั้น
สาธุครับวันนี้ทีมงานขอโอกาสไปอินไซต์เจาะลึกกับวีธรรมโยธาภายในนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์ครับ
เชิญเลยเรียนเชิญ
ครับผมและครั้งต่อไปคงได้มีโอกาสมาติดตามกิจกรรมนี้อีกนะครับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการครับ
เจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์บุญธรรมปุญญธรรมโมปฏิบัติศาสนกิจรองผู้อำนวยการสำนักสาธารณูปการฝ่ายอาคารสถานที่และประธานที่ปรึกษาของโครงการวีธรรมโยธาให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อุโบสถวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนั้นโอ้โหสว่างไปทั่วโลกเลยใช่ไหมครับนี่ฮะผู้มีบุญมาร่วมกันผ้าสว่างนี่เช็ดที่อุโบสถแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าท่านใดที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้คงสว่างไปที่กลางใจทุกท่านด้วยใช่ไหมครับโดยเริ่มต้นจากกลางใจของผู้มีบุญที่นี่อยากจะทราบไหมครับว่าความดีสากลเปล่งประกายอย่างไรวัฒนธรรมคุณยายทำให้ลูกหลานนั้นปลื้มปิติในบุญขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปอินไซต์เจาะลึกกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับวีธรรมโยธาท่านหนึ่งนะครับมาร่วมกิจกรรมเป็นครั้งแรกแต่ว่าประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนนะครับเมื่อสักครู่เห็นทำหน้าที่แบบขมักเขม้นมากคุณคมสันชุนเจริญหลายๆท่านที่ติดตามรายการความดีสากลอาจจะเคยพบเจอกันแล้วตอนนั้นไปที่ คอนโดเลยนะครับเจาะถึงที่นั่นแต่วันนี้มาเจอกันที่วัดพระธรรมกายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับวีธรรมโยธา
ครับ ครับผม
ทราบข่าวอย่างไรครับ
ก็เห็นในไลน์เขาแชร์กันแล้วก็เห็นว่าเป็นบุญที่แบบอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่แต่ไม่เคยได้ทำสักทีก็คือบุญหน้าใสไร้สิว <laughs> บุญขัดวิมานสว่างไสวก็คือขัดอุโบสถวัดพระธรรมกายที่อยู่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผม
ครับ โอ้ที่กำเนิดพุทธบุตรด้วย
ใช่ ถ้าไม่มีโบสถ์จะมีพระภิกษุสงฆ์ได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมว่าต้องมีคนแบบคิดแบบผมหลายคน คืออยากจะมารับบุญทำความสะอาดโบสถ์แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แต่พอมีแบบจัดโอ้โหแบบเพื่อนๆกัลยาณมิตรแบบเป็นร้อยคนมาทำความสะอาด ก็เลยเกิดความแบบโอ้โหปีติชุ่มชื่นเบิกบานมากเลยครับคือตั้งใจมาเอาบุญก่อนอย่างแรก
อืม
แล้วพอเวลาเช็ดแล้วก็รู้สึกแบบนึกถึงคุณยายทองสุขอ่าคุณยายทองสุขเข้าถึงธรรมตอนไหนตอนขัดกระโถนใช่ไหมครับผมก็นี่เลยตอนเช็ดทำความสะอาดเลยก็ขอให้แบบกิเลสอาสวะหลุดล่อนออกไปจิตใจออกไปจากจิตใจของข้าพเจ้าเลยแหละ
อืม อืม อ๋อก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสตามไปที่บ้านมานะบ้านดีสากลพอเราได้ทำทั้งสองจุดอย่างนี้แทนที่เราจะมาวัดเป็นเพียงเจ้าภาพอย่างเดียวแต่เราได้มา
ครับผม ครับผม ครับ แสดงความเป็นเจ้าของวัดด้วยอ่า
รัก วัดด้วยเนี่ยตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ถึงผมจะมาไม่ทันเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างโบสถ์ฉะนั้นผมต้องดูแลรักษาอย่างดีเพราะว่าโบสถ์ไว้อะถามว่าสร้างยากไหมสร้างยากมากแต่การรักษาสิ
เออ อืม
ผมว่ายากกว่านั้นอีกเยอะเลยครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดนะครับที่วีธรรมโยธาได้จัดกิจกรรมขึ้นในแต่ว่าในส่วนของตัวผมเองผมได้มาเริ่มเป็นครั้งแรกครับผมแต่ก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนแล้วเมื่อเห็นไลน์จากวีธรรมโยธาที่แชร์ไปตามโซเชียลต่างๆก็ขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านมาร่วมกิจกรรมกับวีธรรมโยธากันทุกๆครั้งเลยนะครับ
ผู้มีบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ ปกติก็เป็นเจ้าภาพในการร่วมสร้างวัดพระธรรมกาย รับหน้าที่เป็นผู้นำรถนะครับ พาสาธุชนมาปฏิบัติธรรมในวันอาทิตย์หรืองานบุญใหญ่ แต่ว่าวันนี้มีภารกิจพิเศษนำรถผู้มีบุญมาเป็นวีธรรมโยธา มารักวัด รักเรา รักโลกที่นี่ แล้วก็มาร่วมเป็นวีธรรมโยธาด้วยนะครับ นั่นคือคุณสมัยนามบุตรดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มา ห้าสิบ คน ตั้งแต่ทราบกิจกรรมเนี้ย คือ คือพี่เพิ่งมาครั้ง ครั้งเนี้ยครั้งที่สอง ครั้ง ครั้งที่แล้ว
ทำกิจกรรมอะไรครับ
หล่อเทียนหล่อเทียน แล้วแบบประทับใจมาก
อ๋อรอที่ รอเอ่อมาครับประทีปนะครับ
หล่อเทียนใช่ คือปกติเนี่ยเรา เรารู้แต่ เราแต่เคยจุดหรือจุดใช่ไหม เราก็เตรียมงาน แต่เราก็ไม่
ครับ
เราไม่เคยรู้ว่าขั้นตอนของการหล่อเทียนน่ะ กว่าจะได้เทียนมาสักกล่องเนี่ย มันยากมากใช่ใช่
ที่เป็นกระป๋องใช่ไหมครับ
มันยากมาก แล้วพระอาจารย์เล่าถึงขั้นตอนแล้วเรารู้สึก โอ้โฮ ประทับใจอะค่ะ แล้วก็ แล้วพอ พอมาครั้งนี้ก็เลย ก็เลยรีบประชาสัมพันธ์เลยว่า เออ เนี่ยเราจะไปทำความสะอาดโบสถ์นะ แล้วก็เทน้ำ อี เอ็ม ปรับสภาพน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน้ำคุณเอ็มเมื่อกี้นี้เทไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
น้ำคุณเอ็ม <chuckles> เทไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยชวนกันมา เราจะชวนให้คน คือให้คนแบบว่าเราเป็นเจ้าของวัดอะ เราสร้างวัด แล้วเรามาเป็นเจ้าของ คุณยาย คุณยาย คุณยายท่านเริ่มต้นเนาะ อย่างโบสถ์เนี่ยพี่ก็มาไม่ทัน แต่เรามาช่วยกันเช็ด มาทำความสะอาด ก็เหมือนเรามาทำความสะอาดบ้านเราอะ เออมันก็เลยรู้สึก
อืม
มัน มันรู้สึกปลื้ม <chuckles>
ที่ที่เรารัก
อา ใช
เราก็มาเป็นสถานที่สร้างบุญบารมีของเรา
่ ใช่ ใช่ เป็นวัดของเราไงน้องอาร์ต เป็นวัดของเราอะ
อืม ความสะอาด ความเป็นระเบียบ ทำด้วยความสุภาพ ความเคารพ
ค่ะ ค่ะ
มันส่งผลต่อจิตใจหรือว่า เอ่อ ธรรมะภายในอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่มีการเช็ดเสื่อเนี่ย พอเราได้เช็ดเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เออ เรา เราเช็ดใจของเราไปด้วย เหมือนเช็ดเสื่อก็เช็ดทีละเส้นใช่ไหมคะ ก็ดูเสื่อไป นี่ นี่ก็เหมือนกัน เช็ดทีละช่องเนี่ย เราก็เช็ดไป เช็ดไป ก็เหมือนเช็ดใจเราไปด้วย ทำโคมพี่ก็นึกถึงตอนที่เทเทียน
อ
เทเทียน โอ๊ยน้ำเทียนกำลังใสลงไปแล้วนะ
ืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
เอออยากให้
้
อยากให้ชวนคนบนรถของเราเนี่ย ได้ ได้ ได้มาสัมผัสกิจกรรม ซึ่งปกติเราก็ ก็จะเป็นแค่ผู้ร่วมงาน อาจจะเตรียมงานนิดหน่อย แต่เนี่ยเราเป็นผู้เริ่มต้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ชวนกันมาเยอะๆ
อืม ครับ
แล้วยิ่งหล่อเทียนสำหรับใช้ในงานพระศาสนาเนี่ย คือรู้สึกว่า คือมันยังมีอีกหลายขั้นตอนที่เรายังไม่ทราบอะค่ะ ก็เลยอยากให้พี่ๆผู้นำรถแล้วก็ผู้นำบุญได้มา ได้มาสัมผัส งวดหน้าก็ให้มากันอีกเยอะๆนะคะ รู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าจะมีทุกเสาร์ที่
รู้สึกว่าพระอาจารย์จะบอกมีสามครั้งซึ่งตอนนี้ถ้าครั้งหน้าก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับก็แปลว่าเหลือแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับ
สอง สามครั้ง สองใช่ใช่ ค่ะค่ะก็ก็ชวนกันมา
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านมายังอุโบสถของวัดพระธรรมกายน่าปลื้มใจจริงๆนะครับนอกจากจะเป็นเขตพุทธาวาสอันบริสุทธิ์สถานที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นประธานของวัดสถานที่ให้กำเนิดพุทธบุตรธรรมทายาทในพระพุทธศาสนาแล้วยังได้มีโอกาสมาพบเห็นผู้มีบุญนะครับมาพร้อมเพรียงกันในนามของวีธรรมโยธาแล้วก็มาร่วมกันรักวัดรักเราแล้วก็รักโลกน่าอนุโมทนาอย่างยิ่งครับเดินมาที่ด้านหลังอุโบสถนะครับก็ทำให้เราได้มีโอกาสย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งอดีตด้วยนะครับมีการจารึกไว้ส่วนหนึ่งว่าอุโบสถหลังนี้นะครับเมื่อมีการสร้างสำเร็จลงเป็นส่วนมากแล้วนะครับคณะสงฆ์นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสนะครับพร้อมด้วยทายกทายิกาก็ได้พร้อมใจกันจัดงานผูกสีมาขึ้นณวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ผมเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็แปลว่า สามสิบห้า ปีล่วงมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในวันครั้งนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือมีคณะสงฆ์นะครับมาร่วมกันประกอบพิธีกรรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมกันประมาณ ห้าพัน คนเศษ จากจุดเริ่มต้นตรงนั้นมาถึงวันนี้ท่านก็เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการขึ้นของการสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระแท้และสร้างคนดีที่โลกต้องการซึ่งหมู่คณะได้ร่วมกันทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับดังนั้นการมาร่วมกิจกรรมกับวีธรรมโยธามิใช่เฉพาะการได้มาสั่งสมบุญกุศลเท่านั้นยังได้เติมเต็มความดีสากลให้สว่างไสวสะอาดจากภายนอกมาที่สว่างกลางใจและก็ได้มาทบทวนบุญนะครับเราจะทันไม่ทันอย่างไรไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับบุญที่เราได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสมบัติพระศาสนาแต่ถ้าเราได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมแล้วเราจะรู้สึกเลยครับว่าเราได้มีโอกาสสร้างความปลื้มใจและก็มีส่วนร่วมในความสำเร็จทุกอย่างที่เกิดขึ้นณวัดพระธรรมกายศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลกแห่งนี้นะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับวีธรรมโยธาในครั้งต่อๆไปนะครับโดยมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับในทุกๆเดือนเดือนละสองครั้งด้วยกันนั่นคือเสาร์ต้นเดือนแล้วก็เสาร์ที่สามของเดือนในแต่ละครั้งก็จะมีการปรับเปลี่ยนสถานที่แล้วก็เป้าหมายที่จะไปร่วมกันสร้างความสะอาดไปร่วมกันจัดระเบียบทำด้วยความสุภาพนุ่มนวลบริหารเวลาให้ตรงต่อเวลานะครับใช้เวลาไม่มากเลยเพราะใช้ความเป็นทีมมาร่วมและสุดท้ายจะได้ส่งผลต่อสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมให้ชัดใสสว่างเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน สืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์และคุณยายอาจารย์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับรวมถึงทางโซเชียลนะครับที่มีการประชาสัมพันธ์ทั้ง Facebook ทั้งทาง ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะครับวันนี้เวลาของรายการความดีสากลหมดเวลาลงแล้วนะครับผมพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณทีมงานวีธรรมโยธาในวันนี้ด้วยนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนรายการสวัสดีครับ